ยินดีต้อนรับสู่สำนักงานบัญชี เคที ฟาสท์แทกซ์ แอคเคาน์ติ้ง สำนักงานบัญชีของเราตั้งอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี นำทีมบริหารงานโดยคุณธัญดาหรือคุณพร ซึ่งมีประสบการณ์งานบัญชีมามากกว่า 20 ปี ทางสำนักงานของเรายินดีให้บริการลูกค้าทั้งภายในจังหวัด และจังหวัดใกล้เคียง โดยให้บริการตั้งแต่การให้คำปรึกษาผู้ประกอบการ การจดทะเบียนจัดตั้ง การจัดทำบัญชี ดูแลภาษีรายเดือน ตลอดจนจัดทำงบการเงิน พร้อมมีทีมผู้สอบเซ็นรับรองงบการเงินให้กับลูกค้า สำนักงานบัญชีของเราดูแลลูกค้าหลากหลายกลุ่มธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจซื้อมาขายไป ร้านอาหาร คลินิกเสริมความงาม ธุรกิจนำเข้าส่งออก รับเหมาก่อสร้าง รวมถึงขายสินค้าออนไลน์ ทาง Shopee Lazada TikTok และแพลตฟอร์มอื่นๆ ค่ะ สำนักงานเรามุ่งเน้นการวางระบบภายใน เพื่อประหยัดทั้งเวลาในการทำงาน ลดการทำงานซ้ำซ้อน ความถูกต้องครบถ้วน ลดภาระค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นของกิจการ และที่สำคัญที่สุดคือการวางแผนภาษีให้เหมาะสำหรับกิจการของทุกๆท่าน สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาสำนักงานที่เข้าใจผู้ประกอบการ พูดคุยง่าย เรายินดีให้คำปรึกษาทุกท่านค่ะ โปรโมชั่นพิเศษ จดทะเบียนจัดตั้งราคา 9,900 บาท จากปกติ 12,000 บาท และสำหรับลูกค้าที่จดทะเบียนเรียบร้อยแล้ว แต่กำลังมองหาสำนักงานบัญชีเพื่อทำบัญชีรายเดือน รับส่วนลดพิเศษ 10% ในเดือนแรก แถมฟรีคู่มือเอกสารทางบัญชีสำหรับผู้ประกอบการ หากลูกค้าสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 096-292-4440 หรือแอดไลน์มาได้ที่เบอร์นี้เลยค่ะ